Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับท่านผู้ฟังพร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษไหมครับ ผมก็ยังอยู่ที่ออสเตรเลียครับ แต่ว่าไม่ได้ลืมท่านผู้ฟังครับ เราเข้าใจว่าเราต้องฝึกภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาครับ ที่รัฐ Florida ครับ เพื่อนผมเองก็อาศัยอยู่แถวนั้น ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วรถติดมากเลยครับ รถติดมากๆจนถึงไม่ขยับเกือบเป็นชั่วโมงครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นเพราะว่าจระเข้นั่นเอง ยาว 3 เมตรครับ อันนี้ก็ยาวนะ 3 เมตร ซึ่งคลานไปบนไฮเวย์ครับ หรือถนนหลวงของรัฐ Florida ครับ ที่เมือง Key Largo ทำให้หลายคนก็ตกใจมากเลย แล้วมันทำตำรวจที่เข้าไปก็ปิดถนนเลย แล้วก็เรียกหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสัตว์ป่าครับมา ในที่สุดเขาใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อที่จะจับจระเข้นี้โดยใช้เชือกนะครับ แล้วก็ไม้ด้วย แต่ที่น่าสนใจครับในข่าวนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีปัญหากับจระเข้ที่ Florida ครับ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เขาได้พบจระเข้ยาว 3 เมตรที่อยู่หน้าโรงเรียนระดับประถมที่ Jacksonville ครับ แล้วกลางพฤษภามีจระเข้ถึง 4 เมตร ที่พยายามจะกินสุนัข <laughs> ที่ park นะครับ ที่อยู่สวนสาธารณะที่ Oviedo ด้วย แสดงว่าเขามีปัญหากับจระเข้แน่ ๆ เลยที่ Florida ครับ อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเราวันนี้ครับ แต่ว่าก่อนที่จะอ่านข่าวนี้เรามาทำความคุ้นเคยกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง เรามาเริ่มต้นกับคำแรกครับก็คือจระเข้ภาษาอังกฤษมีสองคำครับสองชนิดเลยก็คือ alligator และ crocodile ครับ ขึ้นอยู่กับว่าขนาดของจมูกครับแต่ว่าที่นี่ที่ในข่าวนี้เขาใช้คำว่า alligator ครับ ผมสะกดให้ alligator alligator สำหรับท่านผู้ฟังที่อยากรู้ว่าแล้ว crocodile สะกดยังไง crocodile crocodile แต่ในคราวนี้ครับเขาจะพูดถึง alligator ตลอดเวลาครับ ซึ่งยาว 3 เมตร เดี๋ยวผมจะสอนวิธีที่เราจะพูด ถ้าเราอยากจะพูดถึงอะไรที่เป็นความยาวของอะไรบางอย่าง อย่างเช่นจระเข้อย่างนี้ เราจะพูดว่ายังไงครับในคราวนี้มันยาวถึง 3 เมตรคำว่ายาวถึง 3 เมตร ถ้าเป็นจระเข้3 เมตร เราจะพูดว่ายังไง เริ่มต้นกับคำว่า three ที่แปลว่า 3 ครับ เมตรก็คือ meter metre ในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงเป็น meter ครับ 3 meter alligator แต่ว่านิยมใช้คำว่า long ด้วยครับ long ที่นี่ก็แปลว่ายาวครับ ยาวถึง 3 เมตร is 3 meter long alligator ในข่าวนี้เขาจะพูดถึงจระเข้3เมตร 2 ตัวนะครับ แต่ก็อีกตัวนึงก็เป็น 4 เมตร เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คำว่า 4 meter alligator หรือ 4 meter long alligator อันนี้ก็คือวิธีที่จะพูดถึงความยาวของอะไรก็ได้นะครับ 2 meter tall 1 meter tall person ประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ใช้ 3 meter long ครับรถติดในภาษาอังกฤษ คนไทยก็รู้จักอย่างดีก็คือ traffic jam ครับ traffic แปลว่าจราจรครับ traffic แล้ว jam ครับก็คือติดขัด jam นะครับ ไม่ใช่แจมที่เราทาใส่ขนมปัง สะกดคำเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละความหมายครับ traffic jam ครับ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า the traffic was jammed เพราะว่า traffic ไม่ได้เป็นคำนามนะครับ เราต้องใช้คำว่า jammed jammed ครับ ในคราวนี้เขาบอกว่าจระเข้ขนาดใหญ่ก็ได้ข้าม highway ครับ ในภาษาอังกฤษข้ามก็คือ cross cross ดังนั้น we will cross the road ก็คือข้ามถนน cross a highway ก็คือข้าม highway ครับ ซึ่งเขาจะอธิบายว่ามัน busy ครับ เพราะว่า highway นี้แสดงว่ามันเหมือน expressway ทางด่วนของกรุงเทพมหานคร ก็คือแบบติดตลอดหรือรถเข้าเยอะมากเลยครับ เขาก็เลยเรียกว่า a busy highway ครับ อีกคำหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอสำหรับท่านผู้ฟังวันนี้คือกริยานะครับ ที่แปลว่าก่อให้เกิด ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า cause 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 ในภาษาอังกฤษแปลว่าทำให้เกิดนะครับทำให้เกิด ในคราวนี้ในพาดหัวข่าวเขาเขียนว่า alligator causes traffic jam Alligator ก็ทำให้รถติดนั่นเองครับทำไมมันเป็น causes เพราะว่า alligator เป็นบุรุษที่ 3 เอกพจน์ ก็ต้องเติม s กับกริยาตอนท้ายเลยครับ Alligator causes traffic jam อันนี้คือคำศัพท์หลักๆที่เราต้องเข้าใจเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้นะครับมีคำว่า to spot ที่ผมเพิ่งอธิบายเมื่อเดือนที่แล้วผมจำได้ spot ในภาษาอังกฤษนะครับ นอกจากคำว่าจุดเมื่อนำไปใช้เป็นกริยาความหมายก็คือ พบเห็นอะไรบางอย่างครับ primary school ก็คือโรงเรียนระดับประถมนะครับ เขาจะพูดถึง primary ในข่าวนี้ครับ แล้วก็ attack แปลว่าโจมตีครับ เพราะว่าจระเข้ได้โจมตีสุนัขครับ The alligator attacked a dog ครับ เราพักกันสักครู่นะครับ กลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้ามีเวลาจะอ่านสองรอบครับ สักครู่ครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew ABC.
A large alligator was seen crossing a busy highway in Florida, causing a traffic jam for travelers. The 3-metre long alligator made its way onto a busy highway in Key Largo, Florida, causing a traffic buildup lasting more than an hour. Police closed the road while Wildlife Control managed to capture the creature with ropes and poles. It's not the first alligator incident in Florida in recent history. Just weeks ago, a 3-metre long alligator was spotted just outside a primary school in Jacksonville, Florida. In mid-May, a 4-metre alligator attacked a dog in a local park in Oviedo, Florida as well. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับจระเข้ที่สร้างรถติดที่ Florida ครับ Florida เป็นรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เรามาดูทีละประโยคครับ A large alligator was seen crossing a busy highway in Florida. จระเข้ขนาดใหญ่ ถูกพบนะครับ มีคนมาพบข้าม highway ที่เต็มไปด้วยรถที่ Florida causing a traffic jam for travelers ซึ่งทำให้เกิดรถติดสำหรับผู้เดินทางครับ travel ในภาษาอังกฤษแปลว่าเดินทาง travel ถ้าคุณเป็นผู้เดินทางไม่ว่าจะทำงานไปทำงานไปเรียนไปเที่ยวก็ใช้คำว่า traveler ครับ travel หรือ double L ER ครับ ต่อเลยครับ The 3 meter long alligator made its way onto a busy highway in Key Largo. จระเข้ยาว 3 เมตรนี้ ได้เดินทางเข้าไปใน highway ที่ Key Largo, Florida ครับ Key Largo ก็เป็นเมืองหนึ่งที่รัฐ Florida causing a traffic backup lasting more than an hour ซึ่งทำให้เกิดรถติด ซึ่งใช้เวลามากกว่า 1 ชั่วโมง lasting more than an hour. Police closed the road. ตำรวจก็ปิดถนน while ในขณะที่ในเวลาเดียวกัน wildlife control wildlife control wildlife ก็คือสัตว์ป่าครับ control คือควบคุม อันนี้เป็นชื่อของหน่วยงานที่ดูแลสัตว์ป่าครับ Managed to capture the creature. Capture แปลว่าจับครับ ได้จับสัตว์นี้ครับ creature ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราใช้ในความหมายว่าสัตว์มีชีวิตเป็น animal ครับ หรือเป็น creature C R E A T U R E with ropes and poles ครับ rope R O P E ครับ rope ก็คือเชือกครับ แล้วก็ pole P O L E ก็คือเสาครับ หรือไม้บางครั้งก็แปลว่าไม้ หรืออะไรไม้ที่ขนาดที่มันเป็นเหล็กนะ ที่เขาใช้เพื่อที่จะให้เข้าไปในเพื่อที่จะจับจระเข้ครับ It's not the first alligator incident in Florida in recent history. อันนี้ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เกี่ยวข้องกับจระเข้นะครับ ที่เกิดขึ้นใน Florida เมื่อเร็วๆนี้ It's not the first incident. คำศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคนี้คือคำว่า incident I N C I D E N T incident ในภาษาอังกฤษก็คือเหตุการณ์นะครับ Just weeks ago ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา A 3-meter long alligator จระเข้ยาวถึง 3 เมตร was spotted just outside a primary school in Jacksonville, Florida. ความหมายก็คือมีคนมาพบจระเข้ที่อยู่หน้าโรงเรียนประถม in Jacksonville, Florida ในเมือง Jacksonville รัฐ Florida In mid-May กลางเดือนพฤษภาครับ mid M I D ย่อมาจาก middle ครับ ก็คือกลางกลาง In mid-May ถ้าเราจะเดาว่ามันวันที่เท่าไหร่ mid-May ก็น่าจะเป็นประมาณวันที่ 10 ถึง 20 A 4-meter alligator จระเข้4เมตร attacked a dog in a local park. Attack ก็คือโจมตีครับ เราต้องเติม ed เพราะว่าเป็นรูปอดีตกาล Attacked a dog in a local park ในสวนสาธารณะของชุมชนนะครับ in Oviedo, Florida as well. Oviedo ก็น่าจะเป็นชื่อเมืองครับ รัฐ Florida as well.
ในภาษาอังกฤษ as well as แล้วก็ well ก็แปลว่า also หรือ too ครับ too น่าจะแปลว่าเช่นเดียวกัน คือเขากำลังพูดถึง 3 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวข้องกับจระเข้ก็คือขึ้นทางด่วน เสร็จแล้วก็ไปอยู่หน้าโรงเรียนประถม แล้วก็ 3 ก็คือไปยุ่งกับหมาที่สวนสาธารณะด้วยครับ as well ก็คือ too หรือ also โอเค พอมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่ง Are you ready? Let's go. A large alligator was seen crossing a busy highway in Florida, causing a traffic jam for travelers. The 3-metre-long alligator made its way onto a busy highway in Key Largo, Florida, causing a traffic backup lasting more than an hour. Police closed the road while Wildlife Control managed to capture the creature with ropes and poles. It's not the first alligator incident in Florida in recent history. Just weeks ago, a 3-metre-long alligator was spotted just outside a primary school in Jacksonville, Florida. In mid-May, a 4-metre alligator attacked a dog in a local park in Oviedo, Florida as well. จบข่าวเกี่ยวกับสารพัดจระเข้เลย ที่ประเทศออสเตรเลียเราชอบกินเนื้อจระเข้นะ ผมเคยกินแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นมันนิยมกินนะครับที่นี่ ไม่เหมือนประเทศไทยของเรา จบข่าวนะครับ แล้วก็วันนี้หมดเวลาพอดีด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผม andrewbiggs.com ครับ เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าครับ กับรายการ Biggs Story. Have a wonderful, wonderful weekend, what's left of it, and we'll see you next week on The Big Story. Goodbye.